สวัสดีครับ เพื่อนๆชาวเจออะไรนะครับ ในคลิปนี้ก็ มากับเกมนะครับ Alone in the Dark นะครับ ก็พอเราเข้าเกมมาแล้วเนี่ย เราก็จะบังคับ ได้ทันทีนะครับ นี่ก็ ลื่นเลยครับ อันนี้ปรับแค่เป็นอะไรอ่ะ สิบห้า วัตต์ เอาเป็น สามสิบ วัตต์นี่หว่า สามสิบ วัตต์เทอร์โบนะครับ ก็เล่นได้ลื่นเลยนะครับ เกมกราฟิกค่อนข้างสูงนะครับ เดี๋ยวเราไปที่ option นะครับ ดูที่การปรับกันดีกว่า เราปรับเป็นแบบ โอ Epic เลยนะครับ เราปรับเป็น Low พอ อืม พอปรับเป็น Low เนี่ย frame rate เนี่ยถึงหกสิบเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย มันไม่ต้องถึงกับ Low ก็ได้มั้ง นะครับ เปิด เอ เอส อาร์ ไหม เปิด เอ เอส อาร์ นะ แล้วก็ปรับ ดี แอล เอส ไม่ ไม่ต้องปรับก็ได้ เอาแค่ เอส เอส อาร์ ก็พอ แล้วก็ปรับกราฟิกแบบ medium อ่ะ เอาประมาณนี้แล้วกัน โอเค เห็นไหม ได้ หกสิบ frame rate เหมือนกัน โอเคนะ สำหรับเกมนี้ครับ ผมบอกเลยว่า Alone in the Dark ครับ สบายสบาย นะครับ ไม่มีปัญหานะครับ ปัญหาไม่ได้อยู่ที่เกม นะครับ ปัญหาอยู่ที่ว่าจะมีเวลาเล่นเกมหรือเปล่า นะ เพราะว่า เป็นเครื่องเกมพกพานะ เกมมันเลยค่อนข้างเยอะ โอเค ทดสอบแล้วก็ ไม่น่ามีปัญหานะครับ เล่นได้ปกติ แต่กราฟิกดูแย่เหมือนกันนะ ถ้าเราปรับ อืม ลองปรับ ให้มันสูงกว่านี้นึงดีกว่า สักไฮแล้วกัน ก็โอเคนะ ลองโหลดต้นไม้โหลดอะไรก็ ไม่มีปัญหานะ ไว นะครับ สำหรับเกมนี้ก็เล่นได้ไม่มีปัญหานะครับ สำหรับเพื่อนคนไหนไม่มีเครื่องเล่นก็ เข้าไปกดสั่งซื้อก็ได้นะครับ ที่รายละเอียดคลิปหรือว่าใต้ล่างคลิปก็ได้นะครับ